มา นี่ ไม่ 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 มา ไม่ไม่ มา มา หยุด พอเรา เป็นสิ่งที่เราต้องการเราให้รางวัลเขา ถ้าเราไม่ต้องการอย่าให้เขาเนี่ยเขาจะเรียนรู้เองอยู่นะเดี๋ยวเขาจะนั่งแล้วคันนี้เขาจะจำได้แล้วว่าอย่างไรจะได้กิน ว่าตะกุยไม่ได้กิน เก่งมาก เก่งมากไม่ต้องสั่งเลยเห็นไหม ง่ายๆ หาเด็กมันง่ายคราวนี้พอเราที่ผมทำให้ดูเพราะว่า ถ้าน้องสั่งเขาได้เขาจำเขาตามเราจะไปหายังไง มันจะไม่วิ่งมาเจ้าตัวนั้น เห็นไหมอ่า อันนี้เราสั่งไม่ได้ปล่อยมันก็ ล่อเรื่อยตัวนี้มันสร้างบ้านสร้างปัญหาให้ให้เจ้าตัวนั้น ทำไงได้กิน ทำไงได้กิน กูไม่ให้มึงหรอกพอได้ปุ๊บ แล้วชมด้วย
เก่งมาก
ถ้าให้อย่างนี้นะมันเปลี่ยนเลย เห็นไหม
เก่งมาก
ไม่ยากครับเราเรียนคือเราคิดอย่าคิดแบบอื่นคิดว่าทุกอย่างเหมือนกันมันทำอะไรไม่ชอบอย่าไปให้มัน ถ้าเราชอบเราจะให้มันเราจะเรียนรู้เองไม่ต้องสั่งเลย เห็นไหมเขาจะจำได้ แต่อย่างนี้เขาจะเห่าทีนี้ไม่ไม่ถูกจังหวะแล้วเขาเห่าแล้วเห่าแล้วได้กิน แล้วยังแยกไปถูกว่าเห่าหรือนั่งจะได้กิน ใช่ไหมตอนนี้ให้มันนั่งเฉยๆแล้วเห่าแล้วไม่ให้กิน นั่งอย่างเดียวถึงจะได้กิน เห็นไหมมันจำได้ว่าเห่าหรือนั่ง ทีนี้มันแยกก่อนว่าไม่ใช่เห่านั่งเฉยๆ เก่งมากหยุดเห่าได้ได้กินเราก็จะเรียนรู้เองว่าเฮ้ยไม่ใช่เห่าละอย่างนี้ไม่ใช่เห่านั่งอย่างเดียว เมื่อกี้ทั้งเห่าทั้งนั่งนะเขาก็แยกไม่ถูกว่าตกลงได้กินเพราะอะไรได้เห่าเพราะเห่าได้กินหรือเปล่าใช่ไหม คราวนี้เราไม่ให้เขาเห่าเราก็ต้องให้เขาหยุดเห่าก่อนถึงจะได้กิน ไม่ให้เขาเกาะตัวเอาเข่ายันไว้ เดี๋ยวก็หยุดเห่าก่อน มันก็เลยคิดอยู่ว่าจะยังไงจะได้กินเนี่ยหมามันคิดตลอดเวลา ทำไมถึงได้กิน เก่งมาก ก็ยังแยกไม่ถูกด้วย เก่งมาก ไข่ดองเก่งมาก เก่งมากไข่ดองเก่งมาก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  ทำอย่างนี้ไปบ่อยๆบ่อยๆตอนแต่ว่าอย่างนี้เวลาฝึกเนี่ยต้องคนใช่ไหมเออไอ้นี่แบบอิ่มแล้วก็ไม่อยากทำอะไรแล้ว ความหิวก็อยากทำทุกอย่างที่จะจะจะได้ได้ได้กิน เก่งมากเห็นไหมเขาเริ่มเงี้ยเขารู้แล้วว่าไม่ไม่ได้เห่าไม่ต้องเห่า เมื่อกี้เราผิดจังหวะนั่งแล้วมันเห่าเราไปให้เขาก็เลยว่า เห่าแล้วได้กินหรือว่านั่งเลยได้ เก่งมากเก่งมากเนี่ย ไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปดึงอะไรเลยมันทำเองนะก็อยู่ที่การ จังหวะของเราที่เราล่อ แล้วก็หมอบทีนึง หมอบแล้วห้าครั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งนี่แหละหมอเอง ดูไปแล้ว เดี๋ยวมันทำ มันก็คิดเองว่าเห็นไหม เก่งมากมันจะคิดเองว่าทำไงจะได้กิน มันจะคุยเขาก็ไม่ให้อะไรก็ไม่ให้ถ้าจะคุยก็ให้อย่างที่บอกอะ ทำอย่างนี้แล้วได้มันจะทำตลอดเวลา ถ้าทำแล้วไม่ได้มันจะเลิกทำเองหมาเนี่ยมันมันก็ไม่ไม่โง่หรอก ไอเราเนี่ยโง่เองเราว่าทำเราไม่รู้ไงเฮ้ยรำคาญเอาให้มันไป แล้วทุกทีมก็มาอย่างนี้ตลอดเพราะมันทำอย่างนี้แล้วได้ได้กินใช่ไหมเออ แต่ถ้าทำอย่างนี้แล้วไม่ได้กินไม่ได้อะไรเลยมันก็จะหยุดทำไปเอง มันก็จะหาวิธีการเห็นไหม ไม่เห่าไม่ให้ เก่งมาก จังหวะก็สำคัญจังหวะที่มันเห่าปุ๊บไปให้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะจำแล้วเห่าแล้วได้เห็นไหมมันจะคิดคิดไม่ได้งงอ่ะมันมันก็ตกลงเห่าแล้วได้หรือนั่งแล้วได้วะใช่ไหมอ่า เราก็ต้องหยุดให้มันหยุดเห่าก่อน เดี๋ยวมันก็ไม่ตะกุยละ หยุดตะกุยละ เก่งมาก อ่ะลองให้ลองทำดู ลองถือดูแล้วดูที่เขาจะนั่งไหมแบบเนี้ยยังไม่มี แล้วฉีกแค่ครึ่งเดียวพอนะ พยายามมาฉกเลยนะ มามาสุดท้ายให้เขาเห็นก่อนให้เขาให้เขารู้ว่าเราจะให้กินอ่าเอาให้ให้เลยให้เลยให้เลยนั่นแหละลูบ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 ตัวเก่งมากเออเขารู้ว่าจะชมกันแหละนะ อ่ะแล้วเดินต่ออ่ะล่อเดินเดินล่อค่อยๆเดินอ่ะเดินเดินไปเดินมาเดินนั่นแหละใกล้ๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อ่าแล้วก็หยุดแล้วก็นั่ง อ่าให้เข้าไปเร็วเก่งมาก แล้วก็จะบอกอีกทีหนึ่งถ้าเขาทำอย่างเงี้ยเราบอกเขาว่านั่ง ให้เขานั่งก่อน พอนั่งปุ๊บเราบอกว่านั่ง จะเรียกว่าอันนี้คือนั่งนะ อ่ะลองอีกทีอ่ะลองอีกที ได้ไปได้ไปใกล้แต่ว่ามึงงับ มันฉกเราก่อนอืมเก่งมากนั่งสั่งน้ำนะอ่า รูปอะไรนี่เก่งมากเก่งมากเก่งมากหมาก็รู้จักชมด้วยชมแล้วก็เสียง